เป็นแบบนี้หูเท่ว่ะ G4 วันนี้นะครับเราจะมารีวิว Wizard Arc ของแท้นะ เป็นแบรนด์ทาคาระโทมี่นะ แล้วก็มีเพอร์ซิลด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกล่องของ Wizard Arc ก่อน ด้านหลังนะครับเขาจะบอกว่าหน้าเบสจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ ratchet จะเป็น4/55 บิดจะเป็นบิดอะไรอ่ะ บิด low LO นะครับ บิด low
บิดยามโล ขั้น
แล้วก็ห้ามยืนเล่นนะครับ ให้นั่งเล่นเหมือนเดิมตามสไตล์โอ้โหมีสายชูให้ด้วยเหรออันเนี้ย
เฮ้ยใส่ชุดสีขาว
สายชูสีขาวอ่ะ G-Force
ใช่
ขอดูหน่อยนะว่าสายชุด Wizard Arc อ่ะยาวเท่าตัวแมงป่องไหม แมงป่องยาวกว่าเหรอหรือว่าเท่ากัน
เจ้า
แมงป่องยาวกว่า
แอมยาวกว่า
ครับของ Wizard Arc ได้ไป3ส่วนแบบนี้เลยนะเขาแยกให้มาเหมือนเดิมเลย
โอเคมีครับ
แล้วก็ส่วนของ ratchet หูย ratchet นี้ชื่อว่าอะไรนะ4/55นะครับตามรูปแบบนี้เป๊ะๆเลยตัวเบสจะเป็นแบบนี้หูเท่ว่ะ G-Force อุ้ยของแท้เท่มากมีตรงนี้ด้วยอ่ะงานละเอียดเลยอ่ะตรงเนี้ย อ่ะ นี่ครับ ถอดชิปด้านบนได้นะของตัวเซกะเดี๋ยวผมจะแยกล่างให้นี่กงจักรแล้วก็นี้ก็เป็นด้านล่างของเขาตัวเบสเป็นแบบนี้เท่นะ
นี่
Wizard Arc ปะทะแมงป่อง มาที่ชุดสีขาวก็สีเหลือง
หนึ่งสองสาม
1 2 3เดี๋ยวก็รู้ เฮ้ย ผมมาสายป้องกัน คิดว่ารอดไหมเกือบลงหลุม Wizard Arc ชนะนะครับสายป้องกันของแท้ถ้าน้องสนใจตัวนี้นะเดี๋ยวพี่จะปักตะกร้าไว้ให้ด้านล่างซ้ายมือนะ Wizard Arc อย่าลืมนะครับสั่งไปแล้วได้พร้อมชุดแบบนี้เลยราคาประมาณ900กว่าบาทนะครับเดี๋ยวปักตะกร้าให้ซ้ายมือตรงนี้ไปกดได้เลยครับ